ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยมี Pajero Elite Edition อีกหนึ่งคัน เข้าใหม่แล้วนะคะ คันนี้มีความพิเศษอยู่ที่ว่าเขาเป็นรถมาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ต Sport Rider ให้รอบคันนะคะ เป็นรถเพื่อนบอสเพื่อนๆคะพร้อมส่งให้ทุกจังหวัดเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรกันบ้าง พิมพ์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทค่ะนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะจ๊ะ เพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาจะซื้อสดเทิร์นรถหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้หมดเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะคะสำหรับรถตัวพ่อของ Pajero คันนี้นะคะเป็น Pajero Elite Edition นะคะน้องจะเป็นหลังคาดำกระจังหน้าดำนะคะบางคันก็จะมีซุ้มล้อดำแต่คันนี้ไม่มีค่ะ มาแทนที่ด้วยชุดแต่งสเกิร์ตนะคะของ Sport Rider ให้รอบคันแบบนี้นะคะ กี่หมื่นก็ไม่รู้มีใครรู้บ้าง นี่จ้ะกระจังหน้าสีดำนะคะ ได้ชุดไฟหน้าแบบอลังการมากไฟโปรเจคเตอร์ daylight ตัดหมอกให้ครบชุดค่ะ มาพร้อมกับสเปรย์ฉีดตาไฟ เซ็นเซอร์รอบคัน กล้อง 360 องศา นี่คือออปชั่นแค่ด้านหน้านะทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันในส่วนของล้อนะคะ ด้ายล้อเดิมนะคะ น้องยังมอมแมมอยู่เลยทุกคนค่ะ พร้อมยางคุณภาพดีๆ Bridgestone นะคะ ยางชุดใหม่ปี 2025 ค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกแบบนี้มาให้นะคะนี่มือจับสีเดียวกับตัวรถ กันศาสตร์มีมาให้ครบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่มุมด้านหลังเลยดีกว่านี่นะคะ Pajero Elite Edition นะคะเป็นตัวพิเศษนะ ก่อนเปลี่ยนโฉมนะคะ และนี่คือตัวท็อปสุดในรุ่น เพราะเขาเป็นตัว 4 wheel drive นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ กล้องหลังก็มีให้ ไฟท้าย LED แบบนี้ ประตูท้ายเปิดปิด ระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับ Kick Activate นะคะ ที่สามารถแตะด้านล่าง แล้วก็เปิดได้เลยค่ะเชิญชมด้านในกันได้เลยนะคะสำหรับภายใน นี่นะคะ ที่นั่งแถว 3 ปรับเป็นห้องวางของและเรียบร้อยนะจ๊ะปูพรมยางให้นะคะ นี่นะคะให้ดูกัน นี่จ้ะนะคะ น่าจะไม่ใช่พรมยางค่ะ เป็นพรมหนังนะคะทุกคนค่ะ ให้เพื่อนๆกันนะคะ ด้านล่างก็จะมีอุปกรณ์นะคะ SOS นะคะ ใส่ไว้ให้ด้วยนะจ๊ะ สวยมากๆเลยทุกคนคะนี่จ้ะนะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะที่มีจอนะคะ จอที่สามารถดูหนังฟังเพลงได้นะคะ แบบนี้มาให้เพื่อนๆดูสินะคะ เบาะภายในเป็นตัวเบาะ Elite สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ มีไฟท้ายเก๋งกลางเก๋งหน้าเก๋งให้หมดเลย พลาสติกยังไม่ได้แกะ ช่องแอร์มีให้ทั่วถึงนะคะปะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเป็นผู้โดยสารกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับคันนี้นะคะให้ดูกัน เบาะ Elite เนี่ยเขาจะเป็นเบาะสีน้ำตาล แบบนี้เลยนะคะ มีช่องเสียบชาร์จนะคะ เต้าเสียบปลั๊กไฟนะคะจอตรงกลางขนาดใหญ่ตรงนี้สามารถปรับเบาะนั่งปรับเบาะนอนดูหนังฟังเพลงกันได้เลยนะคะ โอเค เรามาเป็นคนขับกันเลยดีกว่านะสำหรับคันนี้นะคะ น้องเป็นปี 2021.24 นะทุกคนคะได้ชุดเบาะหนังสีน้ำตาล สวยๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้วย แอร์เย็นฉ่ำมากๆนะคะ รถปี 21.24 ก็ทำเรื่องโอนอะไรเสร็จโน่นนี่นั่นนะคะทุกคนคะคันนี้ไมล์ก็วิ่งไปแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะพวงมาลัย multifunction paddle shift cruise control นะคะทุกอย่างคือมีให้การขับขี่สนุกและปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ ต้องยกให้ Pajero Elite เลยนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้า ปุ่ม Push Start อยู่ตรงนี้นะคะ และนี่คือกุญแจ Smart Keyless นะคะ ให้เพื่อนๆกัน ตรงกลางนะคะมีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่เลยค่ะ พร้อมระบบนำทาง Navigator ให้เพื่อนๆกันนะคะ แล้วก็ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิตรงนี้นะคะ ด้วยแอร์ดิจิตอลปรับใช้งานง่ายดายมากๆเลยค่ะ ช่องเสียบสาย HDMI USB นะคะ Wireless Charge อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่เบรกมือเบรกโฮนะคะ และนี่คือฟังก์ชันขับ 4 สำหรับรถตัวท็อปที่สุดเลยนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้ ม่านบังแดดพลาสติกยังไม่ได้แกะ อู้ว้าว ใหม่มากๆเลย <laughs> นะคะมาดูกล้องมองหลังกัน นะคะ กล้องมองหลังนะคะ แล้วก็กล้อง 360 องศานะคะ ให้เพื่อนได้แบบว่าถอยรถกันได้สบายๆ อุ่นใจนะคะ นี่คือบรรยากาศของคันนี้เลยนะคะ ถ้าอยากได้ทำยังไงนะคะ วันนี้ก็สามารถซื้อสดได้ที่ 199,000 บาทนะคะ หรือว่าจะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 19,000 เครดิตดี มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ ออกรถวันนี้นะคะกับโปรโมชั่นดีๆ บริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรี ฟรีค่าดำเนินการ ค่าจัดค่าโอน ภาษีพรบขัดเคลือบสีทำสปา เปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ยางใหม่จัดไว้ให้แล้วนะ และคันนี้ก็จะบอกว่าสมราคามากๆไมล์วิ่งไปแค่ 80,000 โล ทุกคน ถ้าประมาณนี้ถูกใจไหมคะ ถูกใจทำยังไงกดไลค์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ